เร็ว วันนี้วันนี้ไปพาลูกตากแดดยังวันนี้ วันนี้เร็ว วันนี้วันนี้วันนี้ คลิปนี้ผมจะถ่ายแค่แปดนาทีนะครับ เพราะว่าไอ้ ผมเนี่ย อะไรนะ ผมมีแบตอยู่แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่รู้จะถึงแปดนาทีหรือเปล่า แต่ก็จะถ่ายแปดปุ๊บตัดปั๊บเลยนะ วันนี้วันนี้กินน้ำนี่ เฮ้ยยายยเฮ้ฮ้อนวะ ร้อนไหมลูกโอ้ยตับสิแตก ค่อยคือมาเกิดเมษาเนาะบัดทีนี้ ฮะ เจ้าคือมาเกิดเมษาล่ะ ทำไมเจ้าไม่เกิด โอ้โห สามอ่องไหมครับสามอ่องไหมไม่ใช่เฮลิ้นห้อยแล้ว เกิดมาก็ ร้อนตับสิแตก อืมเฮ้ยเกิดมาด้วย เกิดมาก็มาอยู่นี่ไง ไปน้ำลาย ฟูมปากเฮ้ยทำไมตาสีฟ้า ตาสีฟ้าเราอ่ะโอ้ยเดินเซ เฮ้ยทำไมตาสีฟ้า ควายเผือกนี่มา ควายตาเพชรเหรอ ว้ายอะไรนี่ มันคืออะไร เอฟ ซี มันคืออะไรนี่ มันคืออะไร ไข่หำหัวจะไข่หำบอ จากแม่ผู้ใหญ่เสียไข่หำน่ะ แม่พาเดินเซซ้ายเซขวาลูก แม่เขานี่ตัวใหญ่มากนะ มาแล้วเสกลีเกี่ยวหญ้ามาให้ วัวนะ เสกลีเอาตัวนี้เสกลีเออ นี่เลยนี่ลบๆนี่แหละ นี่แล้วแต่น้องเลย แล้วแต่ปูเลย เป็นไงครับเสกอีหลีผมขอสัมภาษณ์หน่อยคุณชอบไหมครับ คุณชอบลูกควายตัวนี้ไหม ตัวนี้ผมให้คุณเป็นรางวัลเลย ลา ลา ลาบัวทองดูตาดูตาเสกดูตาสีฟ้าด้วยนะ ในในตาสีฟ้านะเอออย่างเท่เห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อ เออส้นกล้อง ในตาสีฟ้านะ อย่าอย่าฉีดเข่าอันนี้เด้อ กะปิกะปิเด้อมันเดี๋ยวมันจะเข้าไปในมดลูก จะฉีดถึงลูกกันเด้อ เดี๋ยวสะดือยังไม่แห้ง เฮ้ย อาลูกรักอาลูกรัก ลูกอะไร ลูกใคร ลูกใครไม่รู้ครับ แม่สูงร้อยสี่สิบ พ่อเนี่ยโนเนมนะครับ ไม่รู้กัน ไม่รู้ว่าพ่อเป็นอะไรนะ หรือว่าควายตาออกมาก็เป็นสีนี้วะ ผมก็ไม่ทราบครับหรืออะไร เยิ้มๆอะไรนะ แบตเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้แบตน่าจะเหลือสองเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาลุ้นกันเอา นะ
จักแม่บ่ค่อย
แม่ไปเอาควายอยู่นู่นน่ะ เดี๋ยวนี้ต้องเอาควายขึ้นไปผูกข้างบนน่ะ
เอาเอาขึ้นไปพวงเทิงเลยนะ
เลิกดีเลิกดีครับ ดู
ฮะ
ดูนะครับ
แซวก็ต้องเซ็ตมือนี้เลย
ลง ไว้ควายใกล้เสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวจะทำข้อพ่อไปตัดอันนี้อยู่
ใช่ พ่อไปตัดยูคาบ่
แม่
วันเนี้ยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะพาไปตัดยูคา
มีอะไรผมไปโรงเรียน
เอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเสกเสกไล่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 ขึ้นไล่ขึ้น มันเปียกมันเปียกมันเปียก
ชื่อ มันอะไรยังไงล่ะ
ชิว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 จับยกเลย จับยกเลยไปนอนตรงอื่น จับยกยกเลยมันเปียกมันชื้นมันชื้นสะดือสะดือ
บึ้งแม่น
ออกมาตัว ลูกลูกสะดือสะดือให้มันหน่อยสะดือสะดือถึงน้ำ
มันยกไม่ได้
สะดือมันถึงน้ำแหม
โอ้ยผมมีแต่กระดูกเนี่ย มันยกไม่ได้
ว่าจะฉีดยานะ จะฉีดไอ้ บำรุงร่างกายผมแต่ผม ไม่มีซองฉีดจับฉีด ฉีดแก้อักเสบด้วยนะ เอาลูกเอาลูก มันเปียกแหมสะดือมันสิบ่แห้งไหมแม่มันคือเย็นดีแถบบางนี้ไหม มานอนตรงน้ำเปียกๆนะเย็น
เป็นยังไงว่าธรรมชาติ
ๆธรรมชาติบ่อีหลีบ่
เอ้า ควายป่ามันเป็นยังไงล่ะ
ทำ เอาควายป่าเหรออ๋อควายป่าก็อยู่ในป่า ธรรมชาติบำบัด
มันอาจจะเป็นที่ละหมู
โอ้ดูตัวเหลื่อมเยอะมากเลย เป็นไงลูก มัน ความรู้สึกมันเป็นยังไงมันได้นอนตรงเย็นๆว้ามันมีแฮงหลาย ได้นอนตรงนี้เย็นๆมันมีแฮงหลายเด้อ ไหนดูหูสิมีอะไรอย่างนี้ ยังไม่มีนะมีเห็บมีเห่ายังอุ้ยมีเห็บแล้ววะ มีเห็บบ่นี่ บ่แม่นเห็บบ่นี่
ยันเป็นคือแม่อยู่
เป็นไรอะ
นี่ดิเอาขี้กาก
ไม่เป็นหรอกเดี๋ยวก็ฉีดยาเรื่อย นี่ฉีดได้เลยด้วยนี่ ตอนนี้เราฉีดได้เลย มีเข่าไหม อุ้ยเข่านิ่มๆอยู่เลย เข่านิ่มๆอยู่เลยอุ้ยแต่อุ้ยจับเข่านี่เข่าร้อนเลยนะ อากาศนี่เป็นเหมือนกับควายเป็นไข้ อุ้ยดูเข่านี่นิ่มๆอยู่เลย เพิ่งเกิดยังได้ไม่ครบวันเลยนะ เดี๋ยวขอเกาคอหน่อยมีสามอ่องไหม สามอ่องไหมลูก สนใจเป็นพ่อพันธุ์ไหมพ่อพันธุ์เป็นพี่พายุแล้วนะหนู อืม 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 นอน เฮ้เฮ้เฮ้หอบหอบหอบเฮ้เออดูหอบนะอากาศร้อน ควายหอบ ดู แม่ยังใหญ่อยู่นะ แต่ต่อจากลูกเขาแล้วก็จะเอาเพศผู้ที่ตัวใหญ่ๆครับมาผสมพันธุ์ ผสมเทียมผสมนี่ก็บ้านไปนะครับ ลูกรุ่นต่อไปที่ออกมาก็จะเป็น พูดง่ายๆเอาสามีฝรั่งอะมา